คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ใบเสมาหรือว่าโอพันเทียอีกหนึ่งชนิดนะคะ จะมีวิธีการขยายพันธุ์หรือว่าปักชำอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่คือโอพันเทีย Brasiliensis ถ้านกอ่านผิดหรือว่าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ก็คือใช้กรรไกรสะอาดสะอาดตัดใบออกมาได้เลยค่ะ เลือกใบที่สวยงามแล้วก็ดูแข็งแรงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ผึ่งแผลให้แห้งสัก สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วค่อยนำลงไปปักชำค่ะ เป็นใบเสมาที่มีใบบางๆนะคะ เล็กๆ เชื่อว่าหลายๆท่านหรือว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นค่ะ ใครที่อยากปักชำเพื่อที่จะนำไปเป็นของฝากเพื่อนๆ หรือว่าจะไปตั้งไว้บนโต๊ะทำงานนะคะ ก็ทำได้ค่ะ ใช้กระถางที่มีรูระบายน้ำนะคะ รองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟค่ะ เพื่อที่จะให้ก้นกระถางโปร่ง แล้วก็ใส่ดินปลูกแคคตัสลงไปนะคะ เป็นสูตรปลูกทั่วไปเลยค่ะ ก็คือเป็นสูตรดินปลูกแคคตัสต้นโต แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ สตาร์เกิลจี ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยออสโมโคสหรือว่าปุ๋ยละลายช้าค่ะ จากนั้นเราก็เกลี่ยๆนิดนึงนะคะ เมื่อเกลี่ยแล้วก็สามารถปักใบเสมาลงไปได้เลยค่ะ เป็นใบที่นกผึ่งแผลแห้งแล้ว สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ จากนั้นนกก็จะโรยหน้ากระถางด้วยหินโรยหน้ากระถางเพื่อที่จะพยุงใบให้อยู่ตรงๆก่อนนะคะ เพราะว่ารากเขายังไม่มี แล้วก็อย่างหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเวลาเรารดน้ำเนี่ยดินกระเด็นออกมานะคะ ปักลงไปแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมาก เป็นแคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ราคาไม่แพงแล้วก็เติบโตได้เร็วค่ะ นกก็ว่าเขาก็สวยนะคะ ในความรู้สึกของนก เพราะเวลาที่เขาแตก แตกใบใหม่ออกมาเนี่ย ก็จะสวยมากๆนะคะ ต้นแม่เขาค่อนข้างที่จะโต เพราะว่านกเลี้ยงมาประมาณ ห้า ปีแล้วนะคะ ต้นแม่ที่เพื่อนๆเห็นนกตัดออกมาก็มาจากใบเดียวอย่างนี้นะคะ ซื้อมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้วค่ะ แต่ต้นนั้นนกปลูกลงดินค่ะ เมื่อโตแล้วก็เขามีใบงอกออกมาเยอะนะคะ เราก็สามารถปลูกลงดินได้ เพราะว่าเป็นเสมาค่อนข้างที่จะทนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็สามารถรดน้ำได้เลยนะคะ รดในปริมาณเล็กน้อย หรือใครจะรอรดอีกทีสัก สี่ห้า วันข้างหน้าก็ได้นะคะ รอให้แผลเขาแห้งสนิทก่อนก็ได้ จากนั้นก็ตั้งวางไว้ในที่ที่แดดรำไรกรองแสงด้วยสแลนค่ะ อย่าเพิ่งให้โดนแดดจัดๆนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงแดดจัดก่อนค่ะ ผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะ เรามาดูว่า รากเขามาเยอะแล้วหรือยังค่ะ ตอนที่เราชำรากยังไม่มีนะคะ แต่เมื่อหนึ่งเดือนผ่านไป เห็นไหมคะว่ารากมาแล้วค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องดึงออกมาดูแบบนกนะคะ อันนี้แค่นกทำให้ดูว่ารากของเขาเนี่ยมาแล้วค่ะ
ไม่ขึ้นละดึงไม่ขึ้น
นี่นะคะ ก็คือรากยึดกับดินเรียบร้อยแล้วค่ะ จะสังเกตว่าใบที่ใหญ่กว่าสมบูรณ์ รากก็จะมาเร็วกว่านะคะ ตอนปักชำนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องดูบ่อยๆนะคะ ไม่ต้องดึงดู ให้รู้ว่าหนึ่งเดือนเนี่ย รากเขาก็คือมาแล้วนะคะ รดน้ำปริมาณน้อยๆ แต่รดบ่อยๆ สัก สามถึงสี่ วันครั้งค่ะ เราก็จะได้ใบเสมาที่มีรากนะคะ สามารถนำไปเป็นของฝากของขวัญให้เพื่อนๆได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งในตระกูลเสมานะคะ ที่ขยายพันธุ์ได้ง่าย เพื่อนๆก็สามารถลองไปทำกับต้นที่บ้านได้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงเสมาสายพันธุ์นี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกนกลงมาใต้คลิปด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ